มีแข่งอย่างของเขา ซื้ออะไรมาซื้อกินไหม ซื้อซกเล็กไหมซื้อกินไหม เอาตำส้มเนี่ย ผมว่าซื้อมามันปากที่ไหนแซ่บ ปากที่ไม่ได้แซ่บ ที่ยังไงได้เอามา ส้ม เออส้มหิวเข่าไหม
บ่เอาน้ำแล้วค่ะคุณสิแขน
เออ อันที่เหลือเอาน้ำด้วย เอาสนามเอาน้ำมา เบิด
หรือยังกูแขนค่ะ ได้อยู่นะไม่ได้ค่ะ ได้อยู่นะนั่นไง
โอ้ยบ่เสียดอกฟุก <laughs> อิงฟุก เอินมีการทรงเด้มีการทรงหมดเด้
เขาไก่กว่าเขาไก่กว่า ได้สอง วันไม่รู้หรอวันไม่รู้ เอาอีกอันนี้เอาอันนี้อันนี้นึง เนี่ยเขาไก่กว่าสองเราลองมีแล้ว เอ้า มันวัดไปแล้ว98แล้วดิมันวัดไปแล้ว ได้สองนะ ลูกเดียวน่ะ แม่น้องพี่เจ
แต้มเท่าไหร่แล้วครับแต้มเท่าไหร่แล้ว
10กับ7ค่ะ
เกมเท่าไหร่
เกม7ค่ะ
เฮ้ยระหว่าง1แต้มกับ4แต้มเหรอเฮ้ยใครสำเร็จเหรอ
รู้อ่ะ กิน6ลูก แต้มหนึ่ง
ชมพูสู้สู้ชมพูสู้ตายชมพูไว้ลายพึ่งหลวงชนะเอา บอกแล้วอย่าให้พึ่งหลวงเอาจริงนะบอกแล้ว
เขาเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ทีมเขาเหลือเท่าไหร่3เด็ก เงิน4แต้มเองค่ะ
เอาแล้วเนี่ย ให้คู่เชียวไปเลยอีกเนี่ยออกเลยเหรอ
จอดทำไม
ป้าจับบังกันเนี่ย คักเหรอ บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว อ๋อได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
เอื้อ ทำมากเธอ
เอ้ย
เอาเลย หมดยังหมดยังจะได้วาง ไปสองแล้วประเดี๋ยว ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว ไปแล้วแต่
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ลูกเดียวเอากินขาดเลย
วางเลยบอก วางเลย
ตาย
ทีลูกเขาไปเขาด้วย สอง
สีไหนชนะสีไหนชนะ สีชมพูหนึ่งเซตแล้วใช่ไหมโอ้เยี่ยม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 
เสื้อสีห้อย เท่าไหร่เราเดี๋ยวนี้ หนึ่งเกม
ป้าผู้ใดบ้างนี่คือสุดยอดเถอะวะ ตายตายกอดแขนเลยวะเนี่ย วางดักเลย ผึ้งหลวงเอาจริงแล้วเนี่ย เบิ้งพึ่งหลวงสตรีของเจ้าของออกได้ปะเนี่ยนะ นาย
ได้อยู่นะสองนะ สองนะ
เนี่ย
อ๋อไม่ได้แล้ว
ลูกนี้ลูกนี้ถึงได้แค่ละ บอกแล้วบอกแล้ว
เดียว
เอากูว่าอันเบิ้งลูกกูเบิ้งลูกนั่นก่อน
ยิงไม่ว่ายิงจับยกเลยนะ
กูได้ไหนอันลูกอยู่นี่กับอันลูกอยู่หันนี้
มันใกล้กว่า มึงพูดได้ไหนมึง
ตาไหนเปล่าตาไหนต้องบอกว่าลูกตาไหนเบิ้งก่อนจะไปหยิบนะอย่าเพิ่งใจห้อยหยิบให้กรรมการเบิ้งก่อนแน่สูง
ผึ้งหลวงเอาจริงแล้วครับงานนี้วางลูกเดียวเลย
ไม่หวั่นใจเช็คก่อนเพื่อไม่เชื่อ
<laughs>
ตามไปแข็งกว่านี้นิดนึง กินข้าวไร้ผลมาหน่อย
ตามโอ้เปลี่ยนเปลี่ยน
อาจารย์เลยมันเหลืออีกลูกนึง
กูตีเก่งแท้วะ
แน่นมากเลย
ตีเก่งได้ไหมถ้าตีแบบนี้หนูก็บอกแล้วค่ะ
โอ้โห จับวาง เยี่ยม เดี๋ยวนะ ไอ้ที่แม่นนี่แม่นสีของตัวเองหรือสีเขา